อยากร้ายกับฉัน ก่อนทำไม ร้ายขึ้นไปเรื่องแรงสักคน ความแค้น
คุณหญิงเจ้าขาคุณหญิงจะเอายาคชาคึกศึกเนี่ยให้คุณศิลากินใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ พี่ศิลา พี่ศิลา พี่ศิลาทำอะไรอะ พี่ศิลา พี่ศิลา พี่ศิลาไม่เอา พี่ศิลา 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 พอแล้วค่ะ พี่ศิลา พี่ศิลา
โอ้โอ้คุณศิลาค่ะโอ้อย่าค่ะโอ้คุณศิลาโอ้โอ้โอ้คุณศิลาค่ะโอ้ โอ้ โอ้คุณศิลาค่ะโอ้โอ้โอ้ โอ้ เราจักรจี้เจ้าค่ะโอ้คุณศิลาค่ะอย่าเจ้าค่ะโอ้ โอ้คุณศิลาค่ะ อ๋อ แล้วหลังจากนั้นคุณหญิงก็จะบังคับให้คุณศิลาแต่งงานกับคุณหนูแย้มแขใช่ไหมเจ้าคะ
แกก็ไม่ได้โง่นะไอ้นางผ่อง ใช่ มันจะเป็นวิธีเดียวที่เร็วที่สุดที่จะทำให้ศิลาแต่งงานกับแย้มแข เดี๋ยวแกเอาน้ำนั้น ไปให้ศิลากินนะ
ได้เจ้าค่ะ
อ้าวพ่อศิลาเป็นไงบ้างจ๊ะสบายดีนะ
สวัสดีครับ
จนสำเร็จเป็นหมอหรือยังจ๊ะ
เอ่ออีกราวสักปีครึ่งก็จบแล้วครับคุณหญิงแม่
เก่งจริงๆเลยนะต่อไปนี้คงจะได้ฝากผีฝากไข้กันบ้างนะ
ได้สิครับ
นางพอง
เจ้าขา
ทำไมไม่รีบเอาน้ำให้แขกล่ะ
ไว้ขอโทษเจ้าค่ะบ่าวลืมเจ้าค่ะ น้ำเจ้าค่ะคุณศิลาเจ้าขา
ลองชิมดูนะ น้ำตะไคร้คุณแม่ทำเองเลยจ้ะ
ได้สิครับคุณหญิงแม่ คุณหญิงขอรับ
ให้ผมเอารถไปรับพระที่วัดเลยนะขอรับ
จะไปไหนก็ไป
ขอรับ
พ่อศิลาเป็นไงบ้างจ๊ะอร่อยไหมคะ
เอ่อ รสชาติกำลังดีเลยครับคุณหญิงแม่
ดีใจจริงๆเลยนะที่ชอบเนี่ยแต่ต้องกินให้หมดนะถ้าไม่หมดเนี่ยคุณแม่จะเสียใจแย่เลย
ครับ ได้สิครับ
ระหว่างรอพระมาเนี่ยพ่อศิลาเคยเดินด้านนู้นหรือเปล่า
ยังเลยครับคุณหญิงแม่
บรรยากาศดีมากลองไปดูสิ
ได้ครับ
ครับ
แต่พบ อยู่กับแม่นี่แหละ
อ่าครับ
รอรับแขกไง ถ้าเจ้าของบ้านไม่อยู่เวลารับแขกเนี่ยมันจะดูไม่ดีนะ
ครับ
เดี๋ยวแม่จะไปดูความเรียบร้อยที่ครัว
ครู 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 ชุกครู ครู ครู ชุกครู เอ้ย
พี่ศิลา
น้องแยมแข สวัสดีครับ เอ่อพี่ไม่อยากรู้นะครับว่าน้องแยมแขอยู่ที่นี่ด้วย
ถ้าพี่ศิลารู้ว่าแขกอยู่ที่นี่พี่ศิลาจะไม่เดินมาหรอคะ
เออ
พี่ศิลาคงฟังเสียงคนอื่นนินทาแขมาเยอะก็เลยรังเกียจแขเหมือนคนอื่นใช่ไหมคะ
เปล่าเลยนะครับคือ พี่เนี่ยไม่สนใจเสียงนินทาของคนอื่นเขาหรอก
จริงเหรอคะ
คุณหญิงว่าไอ้ไอ้ยาคชาคึกศึกอะไรนั่นน่ะมันจะได้ผลไหมเจ้าคะ
ก็ต้องได้สิ ก็หมอจีนบอกไปแล้วว่าแค่แตะลิ้นมันก็ออกฤทธิ์แล้ว แต่เมื่อกี้แกก็เห็นศิลาดื่มน้ำนั่นด้วยนี่
เออเจ้าค่ะเจ้าค่ะคุณศิลากินไปแล้วเจ้าค่ะ
แม่คะ คุณแม่คะ
ว่าไงจ๊ะ
เดี๋ยวฟ้าขอไปที่โรงครัวกันนะคะเผื่อทางนั้นมีอะไรให้ฟ้าช่วย
ไปสิ
ค่ะ พี่พบเป็นอะไรเหรอคะ
เฮ้ย กลับมาทำไมวะ
ฉันฝากหน่อยดิ เฮ้ย ไอ้ภพ ถ้าวันนี้ฉันไม่ได้เจอน้องฟามุ้ยเนี่ย ฉันฝากแกเอาไอ้เนี่ยให้น้องเขาทีดิ
เฮ้ย ไม่เอา
เฮ้ย หน้าไอ้ภพ ฉันฝากแกเอากล่องโรตีเนี่ยให้น้องฟามุ้ยทีดิ นะ
ฟามุย
ฟามุ้ย
ฟามุย
ฉันคือเจ็บข้างในใครที่ทำ
เป็นไงครับ ดูละครสนุกกันไหมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube ช่อง แปด ด้วยนะครับ